หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมมารีวิวเครื่องเล่นจอ Android ตรงรุ่น Honda Jazz 2014 นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้องบันทึกหน้าสำหรับจอ Android โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นแบรนด์ MICHIGA นะครับ รุ่น MG-009 นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูการใช้งานกันเลยนะครับ ว่าเป็นแบบไหนครับ หลังจากแกะกล่องมานะครับผมก็จะมีชุดกล้อง 1 ชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวกล้องบันทึกหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นชุดสายไฟมาพร้อมหัว USB มาให้ 1 ชุดนะครับสำหรับตัวกล้องบันทึกหน้านะครับผมก็จะมีช่องเสียบ SD card ด้านข้างนะครับผม ตัวกล้องจะเป็นสีดำด้านนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับผมลูกค้าต้องแกะกาว 3M ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดไว้กับกระจกด้านบนรถนะครับ สามารถปรับระดับมุมมองได้นะครับผมก่อนที่เราจะทำการเสียบ USB เข้าหากันนะครับ เราก็ต้องต่อสายไฟเข้ากับตัวกล้องบันทึกหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น SD card นะครับผม เสียบเข้าไปแล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่นนะครับ ที่ผมนำมาต่อกับกล้องบันทึกหน้านะครับผมก็จะเป็น Honda Jazz 2014 นะครับผมของแบรนด์ MICHIGA นะครับผมจอ Android MICHIGA นะครับผมจะให้พอร์ต USB มาถึง 2 ชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูการใช้งานของกล้องบันทึกหน้ากันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเสียบ USB เสียบ USB เข้าหากันแล้วนะครับ หลังจากเสียบ USB แล้วนะครับ สัญลักษณ์ USB นะครับ ก็จะมาขึ้นอยู่ด้านบนเครื่องเล่นนะครับ ระบบ Android นะครับ ให้เราแตะเข้าไป1ครั้ง ต่อไปนะครับ ติดตั้ง เสร็จสิ้นนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะเข้ามาในเครื่องเล่นนะครับผม ก็จะเป็นแอปกล้องบันทึกหน้าของ MICHIGA นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ดูกล้องได้ในตัวเลยนะครับ ตัวนี้เวลาเราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผมปีและวันที่ก็จะมาขึ้นอยู่ตรงเครื่องเล่นเลยนะครับ การตั้งค่านะครับก็จะมี เล่นวิดีโอย้อนหลังนะครับ แล้วก็การ format แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับ ออกนะครับผม สำหรับเมนูด้านนี้นะครับผม ก็จะไปที่ หน้าหลักของจอเครื่องเล่นนะครับ และตัวนี้นะครับจะเป็นการ ย่อส่วนของ ภาพกล้องนะครับทำให้เราเล่นแอปพลิเคชันต่างๆในเครื่องเล่นได้นะครับ และตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นการ บันทึกแล้วก็หยุดบันทึกนะครับ และตัวนี้นะครับจะเป็นการบันทึกแบบฉุกเฉินนะครับ และตัวนี้นะครับสำหรับ ลูกค้านะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับเราสามารถกดถ่ายรูปในเครื่องเล่นได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผม เราต้องเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เปิดการตั้งค่า GPS นะครับ เราเปิด GPS แล้วนะครับ ด้านล่างนะครับผมก็จะมาขึ้นเป็น ที่อยู่ของรถแล้วก็บอกลัติจูดลองติจูดนะครับแล้วก็บอกความเร็วนะครับใน เวลาที่เราวิ่งนะครับ แล้วเราก็เข้ามาเกี่ยวกับนะครับผม แล้วก็จะให้อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่นะครับเราก็ตรวจหาเวอร์ชั่นใหม่ครับ ตกลงครับ ตัวนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ หลังจากอัปเดตเสร็จนะครับผม ก็จะขึ้นชื่อแอปพลิเคชันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ เปิดนะครับ แล้วก็ย้อนกลับนะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับเราก็เข้ามาที่เมนูนะครับ จะสังเกตได้ว่ารูปแอปพลิเคชันนะครับจะเปลี่ยนไปนะครับผม แล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับผมแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นการบอกระยะนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยากดูวิดีโอย้อนหลังและรูปภาพย้อนหลังนะครับเราก็กดมาที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็เล่นย้อนหลังตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็น วิดีโอกับรูปภาพนะครับผม เราอยากดูรูปภาพที่เราถ่ายไว้ นี่นะครับ แล้วก็เป็นวิดีโอนะครับ ใช้งานได้อย่างลื่นไหลนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกล้องบันทึกหน้าจอ Android ตรงรุ่นนะครับของแบรนด์ MICHIGA รุ่น MG-009 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 092-271-1005 นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งได้ที่ www.carpromarket.com นะครับสำหรับวันนี้ผมอ้ำ P1 Car Audio Lover ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ